สวัสดีครับ เตะติดเทรนขอนำเสนอ ส่งบอลเล่นดี แต่กรรมการเอี้ย อันนี้ก็ไม่เอา แฟนบอลไทยทึ่งเจแปนเวย์ของจริง ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม เพรสกันอย่างมัน นาทีเดียวสุดช็อก พลิกพ่ายเจ้าภาพกาตาร์ทาคายุกินิชิกายะนะครับ เตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ลุยศึกรายการแข่งขันฟุตบอลโดฮาคัพ สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก มีนาคม ณ กรุงโดฮา ประเทศกาตาร์ มีทั้งหมด หก ชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันประกอบไปด้วย ไทย ออสเตรเลีย โครเอเชีย ยู เอ อี อียิปต์ และกาตาร์ ปรากฏว่าทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม นะครับ ภายใต้การทัพของหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่น ทาคายุกินิชิกายะ โชว์รูปแบบการเล่นอย่างสุดทึ่ง เจแปนเวย์ของจริง วิ่งเพสเข้าใส่เจ้าภาพกาตาร์ชนิดแบบไม่มีหมด และได้ประตูขึ้นนำเจ้าภาพกาตาร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีที่เจ็ด จากการทำประตูของพันธมิตรประพันธ์ หลังจากนั้นนะครับ ทีมชาติไทยของเรามีโอกาสลุ้นได้ประตูนำห่างหลายต่อหลายครั้ง แต่ทว่าจบสกอร์ไม่คมเอง สุดท้ายนะครับ ทีมชาติไทยโดนยิงแซงสองประตูรวดภายในหนึ่งนาที ตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งในนาทีที่ห้าสิบสาม จากการทำประตูตัวเองของทีมชาติไทย จากนั้นนาทีที่ห้าสิบสอง เจ้าภาพมาได้ประตูพลิกนำสองประตูต่อหนึ่งจบเกมนะครับ เจ้าภาพกาตาร์เฉือนชนะทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ไปอย่างสุดมัน สองประตูต่อหนึ่ง ถึงจะแพ้แต่แพ้รูปแบบเกมที่โคตรมันนะครับ เจแปนเวย์ของจริงสำหรับโปรแกรมนัดถัดไปของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม นะครับ จะมีคิวพบกับทีมชาติโครเอเชีย ทีมแกร่งจากยุโรปในวันที่ สิบห้า มีนาคม แพ้อีกแล้วแต่ก็สนุกนะครับ ไทยแพ้กาตาร์หนึ่งประตูต่อสอง รายการอุ่นเครื่องโดฮาคัพถึงจะแพ้แต่ก็มัน สิบเอ็ด ตัวจริงเปลี่ยนไปเยอะจากเกมก่อนถึง แปด คน มีเพียงเสกสรร ชนานนท์ ธรรมา และอัครพล แสงทอง ที่ต่อเนื่องแม้จะมีเปลี่ยนเยอะ แต่รูปเกมสนุกมาก ถ่ายบอลกันไว แป๊บๆทะลุช่องทำเกมรุก คือนักเตะชุดนี้มุมมองในการเล่นเกมรุกดีสุดๆ เสกสรร คคณะ และพันธมิตร เกมนี้พวกเขาเล่นได้ดีมาก กลบคำวิจารณ์จากเกมก่อนได้เยอะ โดยเฉพาะพันธมิตร ซึ่งประตูขึ้นนำก็มาจาก สาม คนนี้ เสกสรรบีบ คคณะจ่าย พันธมิตรยิง หลังจากนั้นนะครับ ความคึกของไทยก็ทำให้กาตาร์แทบเล่นไม่ออก คือเขาก็ได้โอกาสบุกมา แต่ประตูก็เซฟได้ เจาะหาทางไหนก็เอาอยู่ ทำให้ครึ่งแรกเป็นอะไรที่ดีงาม พอมาครึ่งหลังค่อนข้างตกใจที่นิชิกายะเปลี่ยนประตู แต่ก็เข้าใจว่ารายการนี้โค้ชอยากให้ใช้นักเตะทุกคน สำหรับภูวรพลนะครับ ในประตูครึ่งหลังเล่นลูกเท้าได้ดีนะ แต่ลูกที่เสียก็ยากทั้งสองลูก มันก็แอบเซ็งที่ไทยบุกแทบตาย แต่ทำประตูไม่ได้ ขณะที่เขาเล่นมาไม่กี่จังหวะ เข้าทำได้เฉยๆ แต่ก็ได้ประตูซะงั้น ขณะที่ไทยนะครับ ทะลุช่องจ่ายกันเองอย่างสวยงาม แต่ก็มาเสียจังหวะจบ คือวันนี้นะครับ เราแพ้แค่จังหวะจบอย่างเดียวเลย ถ้าเราจบดีๆนะ ผมว่าน่าจะ ห้าถึงหก ลูกเลยล่ะ คณะจะได้โอกาสยิงเน้นๆหน้าประตูสองครั้ง เสกสรรหนึ่งครั้ง ก็ไม่ได้ยิง เพราะโดนเขาสกัดจากด้านหลัง ซึ่งจังหวะนี้นะครับ เกมรับของเขาทำได้ดีมาก แต่ผมก็มองว่า เราอยู่ในเหลี่ยมที่ได้เปรียบควรจะเข้าหาบอลก่อนเพื่อทำประตูแต่ก็นะจังหวะมันเร็วจริงๆและยังมีชนเสาหนึ่งครั้งจากลูกยิงของธนาวุฒิและชนคานหนึ่งจากยศกรกรรมการเกมนี้นะครับผมว่าไม่ได้เป่าแย่ขนาดนั้นมันอาจจะขัดใจก็จริงแต่ว่าถ้าเราสนใจไปตลอดมันก็ทำอะไรไม่ได้เราควรโฟกัสที่ตัวเองและหาวิธีจบสกอร์คมๆดีกว่าเกมนี้นะครับถึงแม้จะแพ้อีกแล้วแต่ผมก็มีความสุขนะครับที่นักเตะชุดนี้เล่นกันมันได้ขนาดนี้ทั้งความสัมพันธ์ความขยันวิสัยทัศน์ทัศนคติหัวใจนักสู้ความเต็มที่พิธีการดูดีหมดสำหรับลูกทีมช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ของเนชิกายะเรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ นิชิกายะเปิดใจสาเหตุทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ชนะเจ้าภาพกาตาร์ไม่ได้อยู่ในช่วงลองทีมทาคายุกินิชิกายะหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีให้สัมภาษณ์หลังเกมการแข่งขันโดฮาคัพ สองพันยี่สิบห้า นัดที่สองนิชิกายะกล่าวว่าเรื่องระบบการเล่นก็ถือว่าได้เห็นสิ่งดีๆผมก็อยากให้มีความต่อเนื่องต่อไปผมคิดว่าเกมนี้ทำได้ดีกว่าเกมที่แล้วโดยเฉพาะเรื่องระบบการเล่นและรูปแบบการเล่นสำหรับการจับพันธมิตรประพันธ์เป็นกองหน้าก็อยากจะให้เขาลองเล่นในตำแหน่งที่ไม่เคยเล่นและผมก็ว่าเขามีศักยภาพในการเล่นเป็นกองหน้าอย่างเสกสรรราตรีก็ได้เล่นอีกหนึ่งตำแหน่งก็เห็นศักยภาพมากพอเหมือนกันนิชิกายะกล่าวสำหรับประตูที่เราได้ผมคิดว่าทั้งทีมก็ช่วยเหลือกันก็ดีใจผมไม่ได้มองว่าใครทำได้การแย่งบอลต่อบอลจนเข้าไปจบสกอร์ได้นั่นคือสิ่งที่ผมพอใจผมก็ได้คุยกับมิสูไว้ว่ามีกองกลางสองคนคือคาคณะและเสกสรรในการพยายามเข้ากดดันคู่ต่อสู้ให้เกิดสถานการณ์ สี่ต่อสาม พยายามให้รอรับบอลจากแดนกลางเพื่อเราตัดบอลผมอยากให้ทีมครองบอลและมีมิสูอยู่ข้างหน้าส่วนการเปลี่ยนผู้รักษาประตูผมก็ได้พูดคุยกับกวินก็อยากให้ทุกคนเล่นคนละแมตช์ไปเลยทั้งสามคนก็มีการแข่งขันในทีมกันสูงครั้งนี้ก็เลยลองเปลี่ยนในช่วงพักครึ่งเกมต่อไปกับโครเอเชียก็ต้องพยายามรักษาความต่อเนื่องพยายามฟื้นฟูร่างกายให้พร้อมและสามารถเล่นกับโครเอเชียได้ดีและคว้าชัยชนะเพื่อแฟนบอลชาวไทยคิดว่านักเตะทุกคนทำได้ดีแบบนี้ต่อเนื่องเราจะมีอนาคตที่ดีผมก็อยากพาทีมชนะให้ได้เพื่อให้แฟนบอลชาวไทยตอนนี้เรากำลังพัฒนาผมพยายามทำเต็มที่เช่นเดียวกันกับทุกคนโดยสิ่งสำคัญคือความต่อเนื่องโปรแกรมนัดถัดไปของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม นะครับจะลงทำการแข่งขันฟุตบอลโดฮาคัพ สองพันยี่สิบห้า นัดที่ สาม พบโครเอเชียที่ชานีบินอิสซิมสเตเดียมในวันที่ สิบห้า มีนาคมคืนของวันที่ สิบหก มีนาคมเวลาเที่ยงคืน สามสิบ นาทีตามเวลาประเทศไทย ด่วนทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด อุ่นพ่ายคูเวตประเดิมเกมแรกเตรียมลุยเอเชียวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมานะครับเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นช้ากว่าประเทศไทย สี่ ชั่วโมงณสนามอัลซาลียาสปอร์ตคลับฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ลงทำการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องพิเศษระดับ tier สอง พบกับคูเวต ยู สิบเจ็ด การอุ่นเครื่องครั้งนี้นะครับลงเล่นตามปกติเวลา เก้าสิบ นาที สองครึ่ง โดยเน้นไปที่การทดสอบเป็นหลัก ผลปรากฏว่าทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด อุ่นเครื่องพ่ายคูเวตไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง สำหรับทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด นะครับ จะเก็บตัวที่กาตาร์ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม โดยจะมีการอุ่นเครื่องอีกนัดพบกับกาตาร์ ยู สิบเจ็ด ก่อนเดินทางเข้าเมืองทาอิฟประเทศซาอุดิอาระเบีย และอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่น ยู สิบเจ็ด พร้อมคัดเลือกอีกรอบให้เหลือ ยี่สิบสาม คน เพื่อทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี รอบสุดท้าย เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด เอเชียนคัพ ซาอุดิอาระเบีย สองพันยี่สิบห้า ต่อไป แฟนๆ คิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับ เชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ